สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนไม่ในกับผู้พอยานิวกับละจ้าพี่น้องจ๋ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแสงทอง น้องซันพงษ์วงศธรพี่น้องจ๋าบอสแพรวพราวแสงทองพร้อมทั้งซันวงศธรพี่น้องทำสิ่งนี้ร่วมกัน FC แห่ชื่นชมรัวๆพี่น้อง อบอุ่นน่ารักมากพี่น้องจ๋าก็คือว่าล่าสุดอันบอสแพรวพราวกับซันวงศธรเพิ่นก็ได้เปิดเพจรวมกันเนาะพี่น้องคลอดใหม่สดๆเพจ เอส แอนด์ พี เพจใหม่ตะฝากติดตามด้วยนะคะ ในวันนี้จะมีแต่รอยยิ้มนะคะทุกคน ในที่นี่จะมีแต่รอยยิ้มนะคะ ทุกคนหมายถึงว่าในเพจใหม่พี่น้องนะฮะค่ะพี่น้องจะฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะ พี่น้อง สวยรอค่ะพี่น้องจ้าน้องซันก็รอรอบอสแพรวพราวแล้วก็สวยสวยพี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆติดตามแล้วจ้ะแม่ติดตามทุกช่องทาง ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ พี่น้องจ้า FC ก็บอกไปในคำบอกเดียวกันแบบสวยงามหล่อมากค่ะ เลิศมากค่ะแม่ ต้องอย่างนี้สิเริ่มใหม่ต้อนรับปีใหม่ปังๆไปเลยจ้า ติดตามตลอดจ้า รักที่สุดค่ะ ติดตามแล้วค่ะ ปังๆกว่าเดิมนะคะ ตามแล้วจ้า น่ารักที่สุดเลย ตะมุตะมิน่ารักที่สุดเลยค่ะแม่นพี่น้องจ้าตามค่ะรักแพรวซันพรหมลิขิตตามกันมานานแสนนาน บินลัดฟ้าหารักตามหาเจอรักกอดแน่น อย่าปล่อยมือกันเป็นกำลังใจให้กันและกัน เหมือนแอปนกุลนะคะ ลูกแพรวซัน อบอุ่นน่ารักมากค่ะ น่ารักที่สุดจ้า สวยหล่อจ้าสู้ๆแม่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะแม่นพี่น้องจ้าเพิ่นกสิติดตามตลอดจ้าสู้ๆนะคะมื้อนี้เด้อพี่น้องเพิ่นกสิมีอั่นแสดงรวมกันมื้อนี้วันที่วันที่สิบห้าอยู่เพชรบูรณ์วันที่สิบหกอยู่ชัยภูมิวันที่สิบเจ็ดอยู่อั่นอุดรเด้อพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้บอสแพรวพราวพร้อมทั้งอั่นพระเอกลิเกซันวงศธรพี่น้องอั่นผู้ใดได้ไปหน้าฮ้านก็ไปอยู่ไกลก็ไปเบิ่งหน้าฮ้านพี่น้องจ๋าไปให้กำลังใจบอสแพรวพราวพร้อมทั้งซันวงศธรน้องซันพี่น้องจ๋าผู้ใดอยู่ไกลก็ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เบิ่งได้ถึงสามงานพี่น้องสุดฟินเวิร์ดอย่าพลาดเด้อพี่น้องจ๋าฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วถ้าผู้ใดอยู่ไกลบ่ได้ไปพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้บอสแพรวพราวแสงทองพร้อมทั้งอันพระเอกลิเกซันวงศธรน้องซันน่ารักที่สุดเลย ดีใจด้วยค่ะ รักๆที่สุดแพรวพราวคนสวยเก่งและรวยแม่นพี่น้องจ๋าไปไหนไปด้วยจ้าตาแพงคักทั้งสองวาสนาใครเนาะคือตาฮักแท้น่ารักที่สุดเลย ขอให้ทั้งคู่ปังๆ FC เยอะๆนะคะ ติดตามตลอดเลยจ้าลูก รักนะคะทั้งสองรักมากๆเลย แม่ติดตามหนู น่ารักที่สุดเลย ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ พี่น้องจ้าแม่นอีหลีขอให้บอสแพรวพราวแสงทอง พร้อมทั้งซันวงศธรเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย